อ้อมค่ะ สวัสดีคุณผู้ฟังนะคะ สวัสดีชาว EFM สวัสดีวันอะไรอะวันอังคารสินะใช่ไหมวันอังคารนะคะ สวัสดีวันอังคารค่ะ คุณผู้ฟังเป็นยังไงกันบ้างพี่กวงเป็นยังไงกันบ้าง เข้าวันทำงานสู่วันที่2แต่ก็ต้องบอกว่า อาจจะมีการนอนไม่ค่อยหลับนอนไม่ค่อยดีเป็นไปได้ไหมเพราะเมื่อวานนี้มีข่าวในช่วงหัวค่ำ ที่ทำให้เราเชื่อว่า คนทั้งหมดอะที่ได้เห็นภาพข่าว ที่ถูกส่งต่อหรือแชร์ มันรู้สึกแบบตกใจในหลายแง่มุมมาก ทั้งเรื่องของคำว่าอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น และตั้งคำถามว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไร
ใช่ครับ
และมันจะมี ผล อะไรกับจิตใจของคนที่เกี่ยวข้อง หรือผลของคนที่ ต้องใช้ถนนในตลอดชีวิตเนี้ย เราจะได้ยินอะไรแบบเนี้ยกันค่อนข้างช่วงเนี้ยดูจะถี่
เริ่มบ่อยนะ
มันอาจจะเป็นเพราะว่าเรามีการก่อสร้างที่เยอะขึ้นก็เป็นไปได้ แต่ซึ่งในทุกการก่อสร้าง แน่นอนมันจะมีโอกาสเกิดอุบัติเหตุ อันนี้เราไม่เถียงนะคะ จะบอกว่าทุกอย่างไม่มีเลยไม่ได้หรอก
ใช่ครับ
เพียงแต่ว่าสิ่งที่ควรจะเกิดคือน้อยที่สุดในแง่ของความเสียหายถูกไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วมันก็ต้องกลับไปดูว่าอุบัติเหตุนั้นความเสียหายที่เกิดขึ้นเป็นความเสียหายที่ เต็มที่ที่ดูแล
อืมมันสุดวิสัยหรือเปล่า
หรือยัง หรือว่าจริง ๆ แล้วมันเป็นความผิดพลาดชนิดที่อ้าว เราข้ามอะไรบางอย่างไปชนิดที่ไม่ควรจะเกิด มันถูกไหมเพราะคำว่าอุบัติเหตุอ่ะมันก็เหมือนใช้รถใช้ถนนอ่ะ
ใช่ครับ ใช่ใช่
บางคนขับดีนะ เจออีกคนขับไม่ดี
อืมใช่
ชีวิตก็เปลี่ยน เอาจริง
ใช่ครับ
ๆ มันต้องเป็นองค์ประกอบทั้งหมด ขอแสดงความเสียใจกับผู้ที่ต้องสูญเสียในเหตุการณ์นี้ แล้วก็กับคนที่มีสภาวะของการตกใจ
ใช่ครับ
เพราะว่าบางคนเดินผ่านอะ หรือขับรถผ่านไปจังหวะเดียวอะเราไม่รู้เลยว่าสิ่งนั้นนะมันกระทบกระเทือนอะไรกันบ้างนะคะ ก็หวังใจว่าเหตุการณ์นี้นะคะจะถูกหา สาเหตุให้ได้ ไม่ว่าต้นตอจะไปเจอกับอะไร ขอให้จัดการให้ได้เพื่อให้เห็นว่า ใด ๆ ก็แล้วแต่การรับผิดชอบชีวิต การใช้สอย การดูแลความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนมันต้องอยู่บนพื้นฐานของความถูกต้อง
ใช่ครับ
ถูกไหม
ใช่ครับ
เพราะมันก็จะมีข่าวทยอยออกว่าบริษัทไหนเป็นคนเซ็นบริษัทอะไร
ใช่ใช่
เกิดอะไรขึ้นมีการเปลี่ยนแต่เป็นการเปลี่ยนด้วยเหตุด้วยผลใด ๆ ก็ตามแต่การล่าช้าของการก่อสร้างในบ้านเรา มีการปรับจริงหรือไม่ปรับแล้วเงินเข้าไปที่ส่วนไหนและนำไปพัฒนาอะไร เพราะ เมื่อเรามีการบอกว่าเดินผ่านมานะตรงนี้มันสร้างอันนี้จะครอบคลุมไปถึงเมื่อนั้นเมื่อนี่คนที่เกี่ยวข้องละแวกนั้นคือคนที่สูญเสียนะ
ใช่ครับ
และคนใช้รถใช้ถนนเขาก็สูญเสียทัศนวิสัย แต่ทุกคนจะทนได้เพื่อสิ่งที่
ดีขึ้น
ดีขึ้นเรามองกันไปอย่างนั้นนะคะ เพราะฉะนั้น ใครที่เป็นเจ้าของสิ่งปลูกสร้างทั้งหลาย หรือว่าคนกับบริษัทที่รับปลูกก่อสร้างเนี่ย ช่วยใส่ใจพี่น้องประชาชน
ใช่
ให้มากขึ้น
ใช่ครับ
กำไรน้อยลงนิดนึงไม่เป็นไรมั้งคะ
ใช่
กำไรยังกำไรอยู่เพราะเห็นทุกคนก็รวย
เนาะ
รวยจะตาย
ความปลอดภัยสำคัญที่สุดนะในระหว่างการก่อสร้างต่างๆนะ
ไม่อยากจะแช่งอ่ะ
อืม
นึกออกปะรวยเป็นร้อยเป็นพันล้าน
อืม
ไม่อยากจะแช่งอ่ะ จะบอกว่ากินหินกินปูนนี่มันแบบไม่ตายไง <laughs> คือแบบโอ๊ยนึกออกปะ สร้างให้คนเขาสรรเสริญไหม
อืมใช่
ดีกว่าสร้างให้คนเขามาตามด่า
ใช่ครับ
อ้าวถูกปะล่ะ เพราะฉะนั้นนะคะอ่ะก็ ขอให้จับทุจริตถ้ามีแต่ถ้าไม่มีไปหาที่ต้นเหตุ
ว่าใครต้องรับผิดชอบ
อื่นว่าผิดพลาดที่ตรงไหนแล้วมันมีความเข้าใจอะไรที่ผิดถูกปะ
ใช่ครับ
ว่ากันเป็นเรื่องๆเราไม่ได้ปักใจว่าใคร ทำอะไรไม่ดีอย่างไรถูกไหมพี่กวง
ใช่ครับ
ว่ากันตามเหตุและผลเนาะ
ใช่ครับ
นะคะบ่าย 3 โมงกับอีก34 นาทีนะคะนี่คือถูกคนแล้วนะคะก่อนหน้านั้นคือ Life Boy สำหรับ 4EVE นะคะ แตกต่างเหมือนกันเกสึช่วงนี้เกสึก็ดูน้องเนมเพิ่งมีลูกนะ
อาใช่ครับใช่ครับ
คนที่สอง เราอาจจะเขายังไม่ค่อยได้ยินเสียง
ใช่ๆ
โอ้น้องเนมนี่ก็เป็นอีกคนที่เราเห็นมาตั้งแต่เนาะ
ๆนานมากตั้งแต่เป็นศิลปินเดี่ยว
ตั้งแต่ศิลปินเดี่ยว
อืม
แล้วก็มาเป็นกลุ่มแล้วเราก็สัมภาษณ์กันข้ามน้องเนมไม่ได้เดี่ยวน้องเนมเป็นกลุ่มแต่ว่าตอนนั้นเรียนอยู่ต่างคนต่างเรียนอยู่คนละประเทศเราจำได้ขณะที่ว่าต่อสายกันจากอังกฤษอีกอะไรอย่างเงี้ยคุยกันเลยอ่ะเพราะว่าตอนนั้นมันไม่ได้มีระบบโซเชียลแบบคุยแบบนี้นะคะไลน์เลยไม่โทรทางไกลกันเลยจ้าโฟนมาคุยกันเลยจ้าเวลาคนละเวลาเลยแต่เขาเป็นกลุ่มที่มีใจรักเรื่องของดนตรีนะคะก็แต่วันนี้เขาก็เติบโตอีกแบบหนึ่งนะแต่ความรักในเรื่องดนตรีของเขาก็ยังอยู่แต่ว่าเราก็รอไปเพราะว่าตอนนี้เขาไปใช้เวลาเป็นคุณพ่อนิดนึงเนาะ
ใช่ ใช่ ใช่ครับ
เราเริ่มต้นกับใช้เวลาต่อที่เหตุเกิดจากความเหงาค่ะแล้วมาที่เหมือนเคยนะคะเวอร์ชั่นจาก Long Live Love นะคะคุณผู้ฟังถามว่าวันนี้ มีอะไรบ้างวันนี้ของคุณผู้ฟังเป็นยังไง วันนี้คุณผู้ฟังบางคนอาจจะบอกว่านี้สบายๆป่ะถ้าไม่นับข่าวสารอันนี้
อืม
ก็จะสบายป่ะ
ก็แล้วแต่เมื่อเช้าฝนตกนิดหน่อยอะครับตอนเช้าอาจจะขรุขระใช่
ใช่ไหม เมื่อเช้ามีตกจังหวะหนึ่งป่ะ
มีตกใช่
หรือป่ะ
ใช่ตอนประมาณ6โมงกว่า 7โมงใช่ครับอืม
6 โมงกว่าๆใช่ไหม นะก็มันก็แล้วมันมีผลกับการจัดการนู่นนี่นั่นเหมือนกันนะ
ใช่การเดินทางต่างๆอืม
ก็เป็นกำลังใจให้เวลาตื่นเช้ามาแล้วฝนตกตอนนี้เราจะไม่แซวพระพิรุณแล้วนะ
ครับ
ไม่แซวว่าตกเฉพาะตอนไหนเลิกงานก่อนเลิกงาน
ใช่ๆอืม
ตอนนี้ทำให้เห็นแล้วนะ มาตอนไหนก็ได้ ไม่ต้องทักเสาร์อาทิตย์ยังมาเลย
ตกทั้งวันเลยทีนี้
เอ้ยตายแล้วสำหรับข้อความของคุณผู้ฟังนะคะส่งมาว่า ขอเพลงหยดน้ำของพี่เบิร์ดโถ ทำเสียงหยดก่อนได้ไหม มันต้องหยดแบบไหนก็ไม่รู้นะคะอยากฟังเพลงนู่นนี่นั่นอ่ะค่อยๆกับคุณผู้ฟังทีละนิดทีละนิดคุณอ่ะมีคนบอกว่าได้ยินว่าพี่เบิร์ดจะมาคุยกับพี่อ้อมทำไมเขาได้ยินกันแล้วอะ
ตอนเมื่อเช้าพี่เบิ้ลบอกพี่เบิ้ลบอก
ใครบอกนะ
เคเบิลเคเบิล
อ๋อเคเบิลบอกแล้ว
อืม
นี่ฉันไม่ได้พูดอะไรสักคำเลย <laughs> ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวพี่เบิร์ตจะมาค่ะคุณผู้ฟังอยากจะฝากคำถามอะไรเหรองวดนี้เหรอออกเลขอะไรบ้างเหรอบ้าบอ ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวพี่เบิร์ตจะมาน่าจะ 4:30 นนะพี่กง
สี่โมงครึ่งใช่ครับ
น่าจะ 4:30 นนะคะคุณผู้ฟังบอกว่าทักทายค่ะช่วงนี้ชีวิตวุ่นวุ่นบ้างฟังบ้างไม่ฟังบ้างอยากมาทักยินดีค่ะถ้าเหนื่อยเปิดเราไว้เป็นเพื่อนยังไม่ต้องส่งอะไรมาก็ได้ถูกไหม
ใช่ครับ
เพราะบางทีมันก็เราก็วุ่นอยู่กับ ธุรกิจธุรกรรมข้างหน้า
อืม
มีกันเป็นเพื่อนไปก็พอนะคะบางคนบอกว่าทุกวันนี้ แค่ทำงานหนักก็เหนื่อยแล้วพี่ยังต้องมาเสี่ยงกับการเดินทางอีกอะไรก็ไม่รู้กลัวจริงๆว่าวันหนึ่งเดินทางกลับบ้านดีๆจะมีอะไรมาหล่นใส่หัวในสักวันเข้าใจ จริงๆนะ
อืม
เพราะว่าเมื่อวานเอายอมรับเลยวันที่ขับรถไปกลับผ่านตรงพระราม 2อะ
อืม
เงียบกิ๊บ ไม่พูดอะไรกับเพื่อนร่วมทางเรื่องความกังวล แล้วก็เพิ่งเฉลยกันไอ้เพื่อนร่วมทางก็เพิ่งพูดว่า ไม่กล้าพูดเหมือนกันเงียบกิ๊บ
อืม แต่ตาสองคนที่เหลือบข้างบนตลอด
คือ ชวนคุยเรื่องอื่น
อ่า
ระวังตัวกันเรื่องอื่นแต่ถามว่ามีความกังวล
อืม อืม
ไหม ก็มี
ครับ
ทั้งคู่เพราะว่าเราก็ได้ยินข่าวอยู่บ่อยๆไอ้นั่นตกไอ้นี่หล่นแล้วพอตอนบ่ายเราผ่านมาพอตอนเย็นเจออย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นก็คนเดินทางก็ไม่ง่าย
อืม จริง ใช่ครับ
เนาะ
ใช่
เป็นกำลังใจค่ะคุณผู้ฟังเราไม่รู้เลยว่ามันมีอะไรแน่นอนหรือไม่แน่นอนในชีวิตนะพี่กวง
ใช่จริงครับ
นะคะหลายเรื่องค่ะคุณผู้ฟังอ่ะ นั่นก็เรื่องนึงส่วนอีกเรื่องนึงที่ปฏิเสธไม่ได้นะคะแน่นอนหลายคนเราคนจำนวนนึงเลยแหละรอวันที่13รอวันที่13ที่จะถึงนี้ ถามว่ามีความสำคัญยังไงจะเป็นการ ลงคะแนนใช่ไหมคะในสภาสำหรับนายกรัฐมนตรีคนที่30ว่าจะเป็น
ใช่ครับ
คุณพิธาหรือเปล่า
อืม
ในการเสนอชื่อครั้งแรกเนี่ยเสนออยู่แล้วเพราะว่าเขาคือ หัวหน้าพรรค
ใช่ของคะแนนเสียงข้างมาก
ที่มีเสียง ประชาชนเลือกจำนวนที่นั่งเนี่ยเยอะที่สุดคือ
ใช่ครับ
151ถูกไหมคะ
ใช่ครับ
ระหว่างนี้มันก็จะมีข่าวนู่นนี่นั่นจากฝั่งนั้นจากฝั่งนี้จากฝั่งโน้น รอวันที่13นะคะคุณผู้ฟังฟังตอนนี้เครียดใช่ป่ะ
จริง
คนนั้นวิเคราะห์เรื่องนี้คนนี้ก็วิเคราะห์เรื่องนั้น
จริงจริง
คนนั้นวิจารณ์อย่างนี้คนนี้วิจารณ์อย่างนั้นเรารู้จริงอะไรบ้างดีกว่า ใช่ป่ะ
ใช่
ทำใจร่มๆแล้วรอ13ก็จะเป็นยังไงนะคะเขาก็เห็นว่าคุณชัชชาติจะจัดพื้นที่
ใช่ใช่ใช่
ที่ให้มีแบบว่า
อืมกองเชียร์กองเชียร์
มีพื้นที่ให้สำหรับใครที่จะไปเป็นกำลังใจอยู่ตรงนั้นก็ไปส่วนใครที่เป็นฝั่งที่รอดูว่าสิ่งที่เกิดขึ้นจะมีอย่างไรเป็นอะไรยังไงก็รอกันอยู่ตามบ้านตามที่ทำงานแต่ขอให้ใจร่มอ่ะ
อืม
ใช่ปะ
ถูกครับ
มันต้องขอให้ใจร่มมันขออย่างอื่นไม่ได้เลยอ่ะ
อืมใจเย็น
และแน่นอนค่ะมันจะมีสิ่งที่เกิดขึ้น จะมีคนถูกใจ และจะมีคนไม่ถูกใจ มันเป็นธรรมชาติปะ
ๆถูกครับ
มันจะมีคนที่ถูกใจกับไม่ถูกใจ
ต้อง
อยู่สองฝั่งอ่ะ
ใช่
ทำใจให้ล่มตั้งสติให้มั่นพูดได้คำเดียวเท่านั้นใช่ไหมพี่กวง
ใช่ครับใช่ครับ
มันบอกอะไรไม่ได้แล้วใช่ป่ะ
ใช่
รอไปค่ะและนั่นแหละ แล้วเดี๋ยวมันก็จะบอกออกมาเองอะไรเป็นอะไรนะคะนั่นก็คือส่วนของวันที่13แล้วถามว่าเรื่องของวงการบันเทิงมีอะไรนี่ถ้าเข้าไปใน Twitter
ครับ
มีเรื่องแม่หมูอีก
อา
นี่คือเอาจริงๆ คือนี่ก็งง มันคือความสัมพันธ์ของคนสองคนสามคนที่มีความเกี่ยวข้องกันที่เราปฏิเสธไม่ได้แต่ที่มันเป็นข่าวขึ้นมาก็เพราะว่าเขาเป็นคนที่ถูกสังคมจับตามองใช่ไหมคะ
ครับ ถูกต้องถูกต้อง
ด้วยอาชีพเนี่ยเป็นนักแสดงคนก็เข้าถึงได้ง่ายในแง่ของการวิพากษ์วิจารณ์ก็เกิดขึ้นง่าย แต่บางครั้งมันก็ต้องเว้นที่ให้กันบ้างนะคะ จริงๆเราต้องเว้นที่ในการวิจารณ์กันบ้างเนาะ แล้วว่าวิจารณ์ได้นะแต่ การ กระแนะกระแหนหรือว่าสั่งสอนบางทีในหลายเหตุการณ์ ก็ไม่น่ารักไม่ใช่เรื่องของแม่หมูนะ ในหลายหลายครั้งหลายกรณีป่ะพี่กวง
ครับ
มันก็มีหลายเรื่องเพราะฉะนั้น ไม่มีใครรู้ความจริงอีกอ้อมยังคงยืนยันนะคุณผู้ฟัง บางทีเราคิดว่าเรารู้เราไม่รู้หรอก เรื่องที่ซ่อนอยู่เราก็ไม่รู้ เราเห็นเรื่องเป็นอย่างเงี้ยคาดว่าเป็นอย่างเงี้ยแล้วแม่นเลยนะแต่อีก 0.01% อาจจะไม่ใช่อย่างที่เราคิดก็ได้นะคะเพราะฉะนั้น เวลาจะพูดถึงใครเวลาจะอะไรก็ เผื่อใจไว้บ้างว่าถ้าที่เรารู้มันไม่ถูกเสมอไปล่ะ แล้วมันจะยังไงต่อแล้วเราไปสร้างผลกระทบกับใครไปบ้างแล้วหรือยังถูกไหม
ใช่ครับ
ซึ่งมันมีโอกาสเสมอ และเราก็อาจจะอย่าไปต้องเข้าข้างตัวเองว่าอ๋อเวลาเรากระแนะกระแหนแซะเขาเขาคงไม่ได้มาอ่านหรอก เพราะว่าคนก็พูดตั้งเยอะเขาคงไม่มาอ่านถ้าเราคิดว่าเขาไม่อ่านแล้วเขียนทำไม
EFM Shock News.
ทนายเผย ดาราดังเตรียมถอนแล้ว เหตุเพราะฟันผุ
EFM Shock News.